คลิปนี้ผมจะมาสอนทำนาฬิกาดิจิตอลโดยใช้บอร์ด Arduino Nano ร่วมกับโมดูลนาฬิกา D S หนึ่งสามศูนย์สอง และโมดูล เซเว่น Segment Display สี่ Digit นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง JAKK DIY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการสอนทำและแจกโค้ดสำหรับทำโปรเจกต์นาฬิกาดิจิตอล โดยโปรเจกต์นี้ผมจะใช้อุปกรณ์หลักๆอยู่ สาม ตัวนะครับ คือ หนึ่ง บอร์ด Arduino Nano บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ดควบคุมหลักที่เราจะต้องเขียนโค้ดลงบนโปรแกรม Arduino และอัปโหลดเข้าไปเพื่อให้บอร์ดทำงานได้ตามที่เราเขียนนะครับ สอง โมดูลนาฬิกา D S หนึ่งสามศูนย์สอง บอร์ดนี้จะทำหน้าที่เป็นนาฬิกาให้กับระบบ โดยบนบอร์ดจะมีฐานกระดุมอยู่ หนึ่ง ตัวทำหน้าที่จ่ายไฟเลี้ยงให้กับโมดูลนาฬิกาทำให้เวลาสามารถเดินต่อไปได้ถึงแม้ว่าเราจะตัดไฟเลี้ยงบอร์ดออกไปก็ตามนะครับ และ สาม คือโมดูล เซเว่น Segment สี่ Digit ที เอ็ม หนึ่งหกสามเจ็ด ใช้สำหรับแสดงเวลาในหน่วยชั่วโมงและนาทีนะครับ เมื่อเรามีอุปกรณ์ครบทุกอย่างแล้วก็ให้ต่อวงจรตามที่โชว์ในรูปนี้ โดยตัวอย่างนี้ผมจะต่อวงจรลงบนโปรโตบอร์ดนะครับ เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วก็ให้เสียบสาย ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อบอร์ดเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ มาดูในส่วนของฝั่งคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ ให้ดาวน์โหลดโค้ดจากลิงก์ที่ผมแชร์ไว้ให้ในคำอธิบายคลิปลงไปไว้บนคอมพิวเตอร์ แล้วใช้โปรแกรม Arduino เปิดขึ้นมา โดยโค้ดจะชื่อว่า อาร์ ที ซี Display นะครับ จากโค้ดที่เห็นอยู่นี้ก่อนใช้งานเราจะต้องทำการติดตั้งไลบรารีสองตัวให้เรียบร้อยก่อน โดยไลบรารีตัวแรกคือ D S หนึ่งสามศูนย์สอง ดอท เอช สำหรับเรียกใช้ฟังก์ชันการใช้งานร่วมกับโมดูลนาฬิกา และไลบรารีตัวที่ สอง คือ ที เอ็ม หนึ่งหกสามเจ็ด display ดอท เอช สำหรับเรียกใช้ฟังก์ชันในการส่งค่าตัวเลขออกไปแสดงผลที่ เซเว่น Segment Display โดยไลบรารีทั้งสองตัวนี้จะมีวิธีการติดตั้งที่แตกต่างกัน หนึ่ง ตัวจะ include ผ่านไลบรารีของ Arduino ได้เลย ส่วนอีกหนึ่งตัวจะใช้วิธีการ include จาก zip ไฟล์นะครับ เริ่มจากตัวที่สามารถ include ผ่านไลบรารีของ Arduino ก่อนนะครับ ซึ่งก็คือไลบรารี ที เอ็ม หนึ่งหกสามเจ็ด display ดอท เอช ก็ให้คลิกไปที่ Sketch Include Library Manage Library จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า ที เอ็ม หนึ่งหกสามเจ็ด เราก็จะเห็น list ของไลบรารีที่เกี่ยวข้องแสดงขึ้นมา ก็ให้เลื่อนลงมาแล้วคลิก Install Library ที่ชื่อ ที เอ็ม หนึ่งหกสามเจ็ด ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลย ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเพิ่มไลบรารี D S หนึ่งสามศูนย์สอง โดยการ include zip file โดยไลบรารีที่เป็น zip file นี้ผมจะแชร์ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดไว้ให้ในคำอธิบายคลิป เมื่อคลิกลิงก์เข้ามาแล้วจะเจอไฟล์ที่ชื่อว่า D S หนึ่งสามศูนย์สอง ดอท ซิป อยู่ตรงนี้ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดลงไปไว้บนคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้เปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมา แล้วคลิกไปที่ Sketch Include Library แล้วเลือก add dot zip library จากนั้นก็คลิกเลือกไฟล์ ดี เอส หนึ่งสามศูนย์สอง ดอท ซิป ที่เพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้ โดยปกติหลังจากดาวน์โหลดลงมาแล้วหากไม่มีการย้ายไฟล์ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจะถูกเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ สำหรับของผมผมย้ายไฟล์มาไว้ที่โฟลเดอร์ temp ที่อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อป ก็ให้คลิกเลือกไฟล์ ดี เอส หนึ่งสามศูนย์สอง ดอท ซิป แล้วก็คลิก Open แล้วก็รอจนเจอข้อความว่า library added to your library แบบนี้นะครับ ตรงนี้หากใครที่เคยติดตั้ง library ตัวนี้ไว้แล้ว แล้วมาทำขั้นตอนการเพิ่ม library อีกครั้ง เราจะเจอข้อความแจ้งมาว่าเรามี library ตัวนี้อยู่แล้วประมาณนี้ ก็ให้ข้ามขั้นตอนการติดตั้ง library ไปได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ Tool เลือกบอร์ดเป็น Arduino Nano ในส่วนของ Processor ก็ให้เลือกให้ตรงกับบอร์ดที่เราใช้งาน สำหรับบอร์ด Arduino ที่ผมใช้อยู่นี้ผมต้องเลือกเป็น Atmega สามสองแปด พี O Bootloader จากนั้นก็เลือก COM port ให้ตรง ซึ่งของผมจะเป็น คอม สาม นะครับ เมื่อตั้งค่าของบอร์ดเสร็จแล้วก็คลิกไปที่ปุ่มอัปโหลดเพื่ออัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ดนะครับในตอนที่ทำคลิปนี้บางครั้งผมเจอว่ามีการอัปโหลดโค้ดไม่สำเร็จตามที่โชว์อยู่ที่หน้าจอตอนนี้ ผมสันนิษฐานว่ากระแสไฟที่จ่ายไปเลี้ยงวงจรนั้นอาจจะไม่พอทำให้อัปโหลดไม่สำเร็จ ผมได้ลองถอดสายไฟเลี้ยงที่ต่อไปที่ขา วี ซี ซี ของโมดูล Display ออกหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ เพื่อตัดไฟเลี้ยงที่จะจ่ายไปที่โมดูล Display ออกไป จากนั้นก็ลองกดปุ่มอัปโหลดใหม่อีกครั้ง จะเห็นว่าตอนนี้ผมอัปโหลดโค้ดได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เผื่อไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ต่อวงจรตามแล้วเจอปัญหาว่าอัปโหลดโค้ดไม่ได้ ก็ให้ลองใช้วิธีการถอดสายไฟเลี้ยงโมดูล Display แบบผมดูนะครับ เมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วก็ให้เสียบสายสำหรับจ่ายไฟเลี้ยงโมดูล Display กลับไปเหมือนเดิม จากนั้นก็เปิดหน้าต่าง Serial Monitor ขึ้นมาหากทุกอย่างทำงานถูกต้องเราก็จะเห็นข้อความแสดงวันที่และเวลาที่บอร์ด Arduino Nano อ่านมาจากโมดูลนาฬิกาแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ และหลังจากการอัปโหลดโค้ดครั้งแรกวันที่และเวลาอาจจะเดินไม่ตรง ตรงนี้ผมก็ได้เขียนโค้ดให้ตั้งวันที่และเวลาผ่านทางหน้าต่าง Serial Monitor นี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นให้ตั้งค่าหน้าต่าง Serial Monitor ให้ถูกต้องโดยการตั้ง baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย แล้วเลือก No Line Ending แบบนี้นะครับ ในช่องสำหรับส่งข้อความหากต้องการตั้งวันที่ให้พิมพ์คำว่า date แบบนี้แล้วกด enter นะครับ จากนั้นเราจะได้รับข้อความตอบกลับจากบอร์ดว่าให้ป้อนตัวเลขวันที่ โดยการป้อนเลขหนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตรงนี้โค้ดผมใส่ผิดเป็นศูนย์ถึงสามสิบเอ็ด นะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า ผมก็จะป้อนเลข สิบเก้า เข้าไปที่ช่องข้อความแบบนี้ แล้วกด enter นะครับ แล้วบอร์ดก็จะตอบกลับเรามาว่า set date เป็นวันที่ สิบเก้า ต่อไปให้ป้อนเดือนโดยการป้อนตัวเลขหนึ่งถึงสิบสอง สำหรับเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายน ผมจะป้อนเลข สิบเอ็ด เข้าไปแล้วกด enter นะครับ แล้วบอร์ดก็จะตอบเรากลับมาว่า set month เป็น สิบเอ็ด ต่อไปให้ป้อนปีคศโดยขึ้นต้นด้วยเลข สองศูนย์ สำหรับปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ผมก็จะป้อนเลข สองพันยี่สิบสาม เข้าไปและกด enter นะครับ เมื่อป้อนตัวเลขครบทั้งวันที่เดือนและปี บอร์ดก็จะทำการส่งการตั้งค่าวันที่ไปที่โมดูลนาฬิกาเพื่ออัปเดตใหม่ จะเห็นว่าตอนนี้วันที่ได้เปลี่ยนเป็นวันที่ปัจจุบันที่ผมเพิ่งตั้งไปแล้วนะครับ และถ้าหากต้องการตั้งเวลาก็ทำได้เช่นเดียวกัน โดยการพิมพ์คำว่า time ในช่องข้อความและกด enter จากนั้นบอร์ดก็จะตอบเรากลับมาว่าให้ป้อนตัวเลขในหน่วยชั่วโมง โดยป้อนได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบสาม ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เป็นเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหก นาที เพราะฉะนั้นเวลาในหลักชั่วโมงผมก็จะป้อนเลข เก้า เข้าไปแล้วกด enter นะครับ แล้วบอร์ดก็จะตอบกลับมาหาเราว่า set hour เป็น เก้า ให้เราป้อนตัวเลขในหลักนาที โดยป้อนได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ห้าสิบเก้า ผมก็จะป้อนเลข ยี่สิบหก เข้าไปแล้วกด enter นะครับ แล้วบอร์ดก็จะตอบเรากลับมาว่า set min เป็น ยี่สิบหก ให้เราป้อนตัวเลขในหลักวินาที โดยป้อนได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ห้าสิบเก้า ผมก็จะป้อนเลข ศูนย์ เข้าไปแล้วกด enter นะครับ เมื่อป้อนตัวเลขครบทั้งชั่วโมง นาที และวินาทีแล้วบอร์ดก็จะส่งการตั้งค่าเวลาไปที่โมดูลนาฬิกา เพื่อทำการอัปเดตเวลา จะเห็นว่าตอนนี้เวลาที่แสดงบนหน้าต่าง Serial Monitor นั้นเปลี่ยนเป็นเวลาใหม่ตามที่ผมได้ตั้งเข้าไป และในขณะเดียวกันก็ส่งตัวเลขเวลาในหลักชั่วโมงและนาทีออกไปแสดงผลที่โมดูล Display พร้อมทั้งกระพริบเครื่องหมายโคลอนทุกๆหนึ่งวินาที จากโปรเจกต์นี้เราก็จะได้นาฬิกาดิจิตอลเอาไว้บอกเวลาแล้วนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถนำไปพัฒนาต่อเพื่อทำเป็นนาฬิกาปลุก หรือทำเป็นโปรเจกต์ตั้งเวลาเพื่อทำอะไรสักอย่าง เช่นรดน้ำต้นไม้ หรือเปิดปิดไฟตามเวลาก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ